นี่ครับหลุด <laughs> หลุดฮะโอเคลงมาเอาได้ครับผม
อื้อหือกลิ่นหอมเข้าจมูกเลย
คนสองเล ได้หลายตัวเลย โอ้นี่ครับเขามาตัดหญ้าให้สบายเลย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม พอดีวันนี้ผมว่าจะไปซุ่มชะโดนะครับที่หมายชะโดแต่ว่า มาเจอตรงนี้เห็นเขา มันมีรถมาตัดหญ้าข้างทางไว้นะครับ มันน่าจะพอมีตัวนะฮะเดี๋ยวจะลงไปดูแวะดูที่นี่ก่อนนะครับ เผื่อจะมีปลานิลมีปลาอะไรให้ยิงก่อนนะก่อนจะไปถึงนะ โอเคครับเดี๋ยว ตามไปเลยนะ ดิ้นจังเลย ตัวใหญ่มาก โอ้ไซส์ดีอยู่นะครับ เฮ้ยสวยอยู่นะครับ นี่ครับ เฮ้ยเอาปลาไปเก็บก่อนครับ เฮ้ย นี่ครับไซส์ดีอยู่นะครับ เข้าหัวทีเดียวตายเลย ติดผักบุ้งเยอะนะครับ ผักบุ้งเยอะ พอได้อยู่ครับไซส์ประมาณ3ตัวโลครับเนี่ยไปปลาเกลือ <laughs> นี่ครับหลุด <laughs> หลุดฮะโอเคลงมาเอาได้ครับผม นี่ครับไซส์สวยนะครับครึ่งโลฮะนี่ไม่ถึงครึ่งโล4 ขีดนะ โอเคครับ นี่ครับผม โอ้ นี่ครับสวยๆฮะ โอ้หายท้องแล้วครับทีเดียว <laughs> นู่นนะครับหายท้องอยู่นู่นนะ นี่ครับ ทีเดียวหายท้อง โอ้ติดอะไรมาด้วยไม่รู้ ใสสวยอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ4 ขีดครึ่งโลนะเนี่ยใสสวยนะครับ
น้ำไม่ดี
เหรอ
ถ้าน้ำดีแบบนี้ไปยิงมันก็พอแล้ว ล่องตัวใหญ่กว่านี้อีก
<laughs> เฮ้ยตรงนั้นเมื่อก่อนขึ้นไปไซส์เป็นโลอยู่นะตรงแต่ว่าขึ้นไปยิงตรงนู้นขึ้นไปยิงตรงไอ้หลังปั๊มอ่ะ
แล้วผมก็ไปยิงแถวนั้นแหละ
โอ้โห
ชะโดก็เข้าดีแถวนี้เข้าพุ่มมา โอ้ตัวแค่นี้พอกินแล้วพี่
ผ่าหลังผ่าหลังใส่ปลาเกลือ
ว่ามันได้ไปก็ไปขายไหม
<laughs> ใส่ปลาเกลือใส่ปลาเกลือนี่ก็ใส่ปลาเกลือ
เหลือไว้ผมเอานะพี่ตา
ฮะ
เหลือไว้ผมนะวันอาทิตย์อะ
<laughs> ไอ้มึงทำมาถึงวันอาทิตย์เลยเหรอ เออกูมาเอาแค่พอกินนี่แน่เอาไม่กี่ตัวหรอกสองสามตัวกูกลับแล้ว
ไม่หมดหรอกพี่เยอะเยอะเยอะปลา ปีนี้ปลานิลมันระบาด มันเป็นตัวเล็กหน่อยแค่นั้นแหละปีที่แล้วก็เอาไปกันหมดแหละ
<laughs> ตัวใหญ่ป่ะวะนะ
ปีที่แล้วมีแต่ตัวไซโลไซโลปีนี้
นั่น
ไม่รู้หายไปไหนหมด
พอยิงตัวใหญ่พอยิงตรงนู้นไอ้สัตว์ตัวใหญ่มาขึ้นนี่
แม่งรถใหญ่มาจอดนี่เพราะอะไร ถอยหลังเข้าเลยเนี่ย
<laughs>
บันไดมัดขึ้นอีกใช่ไหม มันปีนหลบด้วยไงที่บ้าน
อะไรวะเหมือนโดนเลยไม่โดนไม่โดนได้ไงวะเหมือนโดนเลยเอ้าโดนหรือเปล่าวะเนี่ยเหมือนโดนนะเมื่อกี้ปลาวิ่งอยู่
ที่แบบซ้ายเอาขวาอ่ะ
หรือว่ามัน
เอารถไอ้เหี้ย
เอาอันนี้ก็หลุดเหมือนกันเนี่ย <laughs> หลุดโลกเลยตุ้ม
โอ้ย นี่ก็ยังได้อยู่ เลย
เออไซส์สวยไซส์สวย ไซส์สวยนะครับ
ประมาณนี้แหละ
เอาของเราก็ยังอยู่เว้ยแต่ของเราตัวเล็กกว่า
โอ้หลุดได้ไงวะ เข้านี่เลย
ของเราก็ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ นี่ครับ ของน้องก็ตัวใหญ่ของเราตัวเล็ก
เมื่อวานยิงโดนแค่นี้แหละ
ไม่โดนว่ะ เฮ้ยโดนเว้ย โดนเว้ยโดนโดนโดน เขาเทียมหมุนยากต้องหา หลบ โอ้ไปสวยฮะ อ๋อ นี่ นี่ครับ ไปสวยฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นผลงานรอบเช้าของเรานะครับ ก็มีตัวเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ธรรมชาติครับผมปลาคลองเลือกไม่ได้นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นผลงานรอบบ่ายของเรานะครับ รอบบ่ายก็ได้เพิ่มมาอีก6ตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะเล็กบ้างใหญ่บ้างครับผม สรุปวันนี้ปลารวมของเราเช้าบ่ายก็ได้อยู่ที่11ตัวนะครับ
ครับผมวันนี้ปลาที่ได้มานะครับ เราก็เอามาทำเป็นเมนูปลานิลทอดขมิ้นนะครับ นี่ครับสีสันน่ากินนะครับ แล้วก็ดับกลิ่นคาว แล้วก็ขมิ้นนี่ก็เป็นสมุนไพรด้วยนะ นี่ เลยครับผม แกงส้มแบบทางใต้นะครับผม กลิ่นหอมมากนะฮะ นี่ครับผม ก็ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปเตรียมข้าวแล้วนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม คนสองเลสวัสดีครับ กลิ่นหอมเข้าจมูกเลย